ค่ะนี่นะคะเราเอาต้นกล้ามา ต้นกล้าที่มาที่ครั้งแรกนะคะจะใส่ ใส่เป็นถาดหลุมถาดดำมา
จ้ะ
ค่ะเอา เขาเพาะพันธุ์มาให้แล้วเราก็เราเอามาลงปลูก เอามาลงปลูกก่อนที่เราจะลงปลูกบางครั้งเราจะโรยปูนขาว
อืม
โรยปูนขาวใส่หน้าดินก่อนค่ะแล้วเราค่อยถึงเราจะมาลงหลุมแต่อุปสรรคที่เราเจอก็คือเรื่องของน้ำดินอาจจะไม่เหมาะแก่การ การปลูกดอกดาวเรืองเท่าไหร่แต่เราก็ ทดทดลองมาค่ะทดลองมาเรื่อยๆเรามีช่วงการขาดน้ำอยู่ครั้งแบบช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้รดน้ำเลยก็เลยขาดน้ำไปต้นมันก็เลย เล็กขนาดนี้นะคะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็หนองคายโมเดลนะคะทีมพืชสมุนไพรแล้วก็แมลงเศรษฐกิจนะคะก็ ด้วยน้องเชลนะคะก็จะเป็นเจ้าของแปลงเจ้าของพื้นที่แล้วก็ผู้เข้าร่วมโครงการแล้วก็เป็นหนึ่งในนวัตกรของอำเภอสังคมของเรานะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องเริ่มตั้งแต่แรกของดาวเรืองเนี่ยจากแปลงของน้องเนาะก็คือเรื่องของการขึ้นแปลง
ใช่
การขึ้นแปลงก็คือเราจะต้องขึ้นให้สูงเขาเรียกว่ายกร่องแปลงเนาะเพื่ออะไรเพื่อที่จะ
ใช่
ให้การที่ให้เขาระบายน้ำระบายน้ำระบายอากาศ
ค่ะ
ค่ะอันที่สองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบน้ำเนาะซึ่งจริงๆอาจารย์ตอนแรกอาจารย์มองว่าน้ำเราเยอะมาก
ใช่มันน้ำ
ใช่ไหมคะแต่ต้นทุนแพงมาก
ใช่
เพราะว่าเรามีต้นทุนในการที่เราจะผ่านน้ำจากโขงไม่ว่าจะเป็นจากโขงหรือว่าจากน้ำของตัวเองใช่ไหมคะเข้ามาใช้ในแปลงใช่ไหมคะก็จะมีต้นทุนเรื่องของค่าน้ำมันค่าพลังงานใช่ไหมคะดังนั้นตรงเรื่องของระบบน้ำในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของการนำระบบอัจฉริยะเข้ามาเพราะว่าน้องเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
อันที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานก็คืออาจจะมีร่วมพลังงานมาร่วมในการที่จะสนับสนุนในการใช้โซลาร์เซลล์
ใช่ อืม
ดินที่เราใช้ปลูกเนี่ยไม่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะมันมาจากการที่เราไม่ได้ปรับสภาพแปลงตั้งแต่ต้นนะคะดังนั้นตอนแรกหนึ่งขึ้นแปลงก่อนขึ้นแปลงเนี่ยก็คือน้องทำถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาพวกปูนขาวมาลงใช่ไหมคะตรงนี้คือปรับสภาพดินนะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อในดินได้ด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ ปูจะเอาไอ้ปูนปูนขาวโรยก่อนแล้วก็จะเป็นขี้หมูผสมกับขี้ไก่
ค่ะ
มาลงก่อน
ก็จะเป็นดินตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขี้หมูขี้ไก่ลงก่อนแล้วก็ก่อนไถขึ้นแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่
ยัง
ยัง
ไม่เพียงพอ
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไม่เพียงพอ
ยังไม่มีธาตุอาหารเพียงพอนะคะดังนั้นเราจึงต้องมีการปรับตอนแรกทำถูกละก็คือในเรื่องของการเอาปุ๋ยคอกเอาปูนขาวเข้ามาปรับสภาพตอนมาขึ้นแปลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังหลังจากเราขึ้นแปลงปุ๊บเราปาดหน้าแปลงให้เรียบเนาะ
ค่ะ
เสร็จเราลงปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเนาะซึ่งของเราก็จะมีปุ๋ยสูตรพิเศษเนาะจะเป็นเรื่องของการใช้ปุ๋ยหมักจากกากชากากกาแฟนะคะเข้ามาช่วยตรงนี้ช่วยอะไรปรับสภาพดิน
ค่ะ ค่ะ
ช่วยในการเพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน
ค่ะ
นะคะแล้วยังช่วยในการฆ่าเชื้อ แล้วก็ยังสามารถไล่แมลงใช้ได้กับทุกพืชนะคะดังนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นว่าน้องเชลเก่งมากเลยในการบริหารจัดการแปลงก็คือเราจะเห็นได้ว่าแปลงของน้องเชลจะมีการไล่การปลูกใช่ไหมคะเขาเรียกว่าไล่ระยะเวลาใช่ไหมคะรอบการปลูกใช่ไหมคะเพื่อให้เรามีการได้เก็บดอกดาวเรืองใช่ไหมคะทุกรอบระยะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตรงโน้นมันครบหกสิบวันปุ๊บเราก็จะรื้อใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะบาน
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะนี่ถ้าเราอธิบายเป็น ภาษาปกติที่เข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไล่มาเนาะก็จะเป็นระดับที่เริ่มจะเป็นห้าสิบวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบห้าจนถึงหกสิบวันใช่ไหมคะเราก็จะมีการบำรุงดูแลใช่ไหมคะ
มันจะเป็นหน้าแล้งหน่อยถ้าใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยแล้วน้ำไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะเค็มสารอาหารจะเข้มข้นเกินไป
ใช่ค่ะ
ต้นก็จะแคะแกนอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะดังนั้นให้ปุ๋ยแล้วน้ำก็ต้องถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะและอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นนะคะคือเป็นโรคอะไรน้องเชลรู้จักไหม
หนูเคยถามแม่ค้านะแม่ค้าเขาบอกว่าเป็น โรคอะไรอ่ะที่มันเกิดจากพวกน้ำค้างไหมอ่ะ
ใช่ค่ะมันเป็นเขาจะเรียกแบบราน้ำค้างใบไหม้
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าสมมติ
ราจุดดำจุดดำ
ถ้าเป็นหน้าฝนเขาก็จะว่าเป็นลาน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะดังนั้นเนาะก็คือตรงมันจะมีตัวสารที่ช่วยในการเขาเรียกว่า ไม่ไม่ใช่กำจัดเพราะมันเป็นสารอินทรีย์เนาะแต่ตรงนี้ช่วยพ่นในการไล่แมลงนะคะแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ได้ทั้งเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบต่อไปที่เราได้เจอกันเนาะดูโดยรวมแล้วนะคะแปลงของน้องเชลนะคะถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เก่งมากๆเพราะว่าเขาปลูกครั้งแรกแล้วแปลงเขาสวยเยอะขนาดนี้ยังไม่พอนะคะเป็นเศรษฐีแล้วนะคะดูจากพื้นที่นะคะแล้วก็ลักษณะการปลูกก็คือเรานับได้ได้เลยค่ะตอนนี้ เราอยู่บนเงินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดอกละกี่บาทคะน้องเชลตอนนี้
ตอนนี้นะคะถ้าถ้าขายเป็นดอกให้แม่ค้าที่ร้อยมาลัยนะคะก็จะอยู่ที่ ใหญ่มากๆก็จะอยู่ที่ดอกละหนึ่งบาทดอกแรกนะคะดอกละหนึ่งบาทก็จะมาเป็นแปดสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์ถึงสามสิบสตางค์ค่ะ
ดอกแรกเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากนะคะแล้วก็ถ้าต่อไปเราปรับปรุงพร้อมกันหนูจะได้ดอกไซส์ใกล้ๆกับดอกแรกตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า วันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ